กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู แกงเผ็ดฟักทองไก่บ้านกันนะครับ <laughs> ดูจิ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยครับ ไปครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสี่
ขั้นตอนแรกก็ต้องเติมกะทิลงไปนะครับผม ไฟก็ประมาณอ่อนค่อนกลางนะฮะ เติมกะทิประมาณนี้แหละผมก็บอกปริมาณไม่ถูกนะครับผม พริกแกงเผ็ดนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็กะปิปลายช้อนนะครับ หลังจากนี้ก็ผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันดีเลยนะครับผม หรือจะเรียกว่าให้มันแตกมันก็ได้นะครับ เนี่ย ค่อยๆยูยีสูสีแบบนี้นะครับผมนี่ ดูสีสวยจัง น้ำสะอาดนะครับผม พอดีพริกแกงผมซื้อมาเป็นถุงนะถุงสิบบาท ห้าถุงอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นน้ำล้างถุงแล้วกัน <laughs> ไก่บ้านนะครับนี่ที่เราต้มทิ้งไว้นะครับ เคี่ยวทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งละ ต้มไก่น้ำปกตินะครับผมน้ำธรรมดาเลย หลังจากนั้นรอเดือดนะครับแล้วก็เติมกะทินะฮะ วันนี้กะทิของเราจะใช้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ กล่องมันเป็นกล่องใหญ่นะครับผม แต่หั่นแล้วคร่าวๆนะฮะ จะประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับกล่องยี่สิบห้าบาทนั่นแหละ ฟักทองนะครับใส่ลงไปเลยหั่นชิ้นตามชอบนะฮะ ผมซื้อจากตลาดมานะฮะยี่สิบบาทนะครับผม ใส่หมดเลยทั้งยี่สิบบาทนะครับผม เติมน้ำสะอาดนะครับ ให้เกือบเกือบท่วมฟักทองเลยนะครับหลังจากนี้ก็ทิ้งไว้นะฮะต้มทิ้งไว้ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เอาให้ฟักทองเรา สุกก่อนนะครับผมปรุงรสนะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสใครจะใส่ก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะฮะ เราจะปรุงคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับผม เติมกะทินะฮะรอบนี้ก็เติมจนหมดแม็กเลยนะครับผม นี่ คุณหวานใจโอ้โหมันติดกล่องนิดๆหน่อยๆก็ต้องเขย่าเอาอย่างนี้แหละ <laughs> โหระพานะครับผมใบมะกรูดฉีกนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาหั่นแฉลบสักเม็ดสองเม็ดนะครับเพิ่มสีสัน นี่เดี๋ยวเราก็จะ ต้มทิ้งไว้ก่อนนะครับผมนี่ นี่ เอาละ เอาละซิมเบิง ชิมเบิงดูแล้วนะครับผมยังอ่อนไปนะฮะ อ่อนเค็มไปหน่อยนึงนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยนะครับ การปรุงก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะ ชอบรสชาติแบบไหน เค็ม หวาน ตามชอบได้เลยนะฮะ หลังจากโดนใจวัยรุ่นแล้วนะฮะ ก็ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยนะครับผมกับเมนู แกงเผ็ดฟักทองไก่บ้านนะฮะ ไก่บ้านในเนื้อเขาจะแน่นนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ อี พี หน้าผมจะทำอะไร พี่ๆสามารถแนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมล่ะ อย่าลืมล่ะ กดติดตาม กดแชร์ ถ้าชอบนะฮะ <laughs> ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว ร่ำรวยทุกคนนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ